มาอีกแล้วครับเต้าหู้ทอดนะจ๊ะ นี่นิดบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่านเป็นคนทำเต้าหู้ทอดนะครับจะใส่กับพะโล้นะครับ ไปดูตัวต่อไปตอนนี้หมักหมักหมักขาหมูพะโล้นะจ๊ะ อันนี้หมักไว้แล้วนะจ๊ะ ใส่ไข่พะโล้ นี่นี่แผนกแผนกปอกไข่ <laughs> ดีมากนะจ๊ะแผนกปอกไข่นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูนี่ แผนกปอกไข่นะครับ อืมจะกระเฉงมาก พะโล้ขาหมูนะครับ ช่วยช่วยกัน จะตำสามเกลือนะครับ นี่นะครับเอาสามเกลือไปผัดนะครับ นี่เอาสามเกลือไปผัดนะครับ ผัดสามเกลือ คนทำเจ็ดบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วจะเอา ขาหมูนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ผัดกับสามเกลือนะครับให้มันเข้ากัน เราคลุกๆจนกระทั่งมันเข้ากันแล้วนะครับเราก็เอาหมูใส่ลงไป เอาขาหมูที่หมักไว้ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยขาหมูนะจ๊ะ โอเค แล้วเราก็ผัด ให้มันเข้าเนื้ออีกทีนึงพอเข้าเนื้อเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มกับน้ำพะโล้ใช่ไหม
ผัดให้มันเละให้มันเละ
เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนะครับ จะทำเป็นพะโล้แล้วนะครับ อ่ะตามด้วยไม้พะโล้ใช่ไหมแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ดอกอะไรนั่นน่ะ ไม้กักเหรอ
สองดอก
สองดอก สีฟ้าเขียว
แล้วฝาเขียว
ใส่หอมแดงนะครับ หอมใหญ่หอมใหญ่ไม่ใช่หอมแดง
ไอ้กินก้อนที่เหลือใส่เลย
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ลงไป พอน้ำเดือดแล้ว ตามด้วยเต้าหู้นะครับ แล้วเราก็ทำการต้มไปจนกระทั่ง หมูเปื่อยเลยนะครับตอนนี้รออย่างเดียวรอให้มันเปื่อยแล้วนะครับแล้วก็แค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะเราต้องต้มอีกนานนี่คนทำที่โบแกสเกินการบูบานนะครับแล้วพบกันนะครับขาหมูพะโล้ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อที่พ่อตั้งให้นะครับกับนิดบัวแก้วสกุลคำปันอีกแล้วครับแล้วพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอตอนสุกนะจ๊ะ